น่าสวัสดีค่ะ
นิด
สวัสดีค่ะ
นิดนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอลิซ่าจะมา หาซื้อต้นไม้กันนะคะ ซื้อต้นไม้ไปปลูก คือเป็นหมู่บ้านเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านขายเพาะพันธุ์ต้นไม้ ก็มีพี่เขาแนะนำมาก็ราคาถูกนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ เป็นชื่อสวนลุงแดงลุงแดงพันไม้
ลุงแดงพันไม้
เข้ามาข้างในหมู่บ้านนะคะ
เริ่มมา
คือถ้าข้างนอกก็จะอีกราคาหนึ่ง ข้างในหมู่บ้านนี่จะราคาถูกนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนะคะ มาถึงที่แล้ว นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ พันธุ์เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ อย่างต้นนี้ อันนี้อะไรเนี่ย กระดิ่งนางฟ้า นี่ต้นละ30 บาท ฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นก อันนี้5 บาทเองเหรอ พี่ก้าต้นละ5 บาทก็มี
อะไร
เนี่ย
รู้ได้ไง
นี่ไง
เออ
ราคาใช่ไหม
เออเอาไว้ยังฝรั่งขี้นก
<laughs> ก็ไม่รู้ อันนี้ก็ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดูราคา เดี๋ยวเดินดูกันนะคะ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย20 บาท ต้นอินจันถุงเล็ก18 บาท ต้นอินจันเป็นยังไงนะแม่ โอ้ยางนานี่ ยางนา20 บาท
ต้นนี้ได้วะเนี่ยต้นจังหวัดเนี่ยนี่
ไหน
ต้น
<laughs> อันนี้มะม่วง
ลูกอย่างใหญ่
พันอะไรเนี่ย โอ้ยลูกเบลอเลย
ลูกนะลูกนะ
โอ้นี่ใหญ่มาก อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง
ลูกหนึ่งครึ่งโล ครึ่งโลมั้ง
โอ้เยอะจังเลย เดี๋ยวเดินดูกันนะคะ
ต้นสะเดาหวาย
อันนี้ต้นส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้ง120 บาทนะคะ นี่ขนาดต้น ต้นใหญ่อยู่นะ อันนู้น ทุเรียนหมอนทองนะคะ ต้นละ100นู่นนะคะ
เงาะ
นี่อันนี้เงาะโรงเรียนต้นละ55 บาทนะคะ
มันต้นน้อยต้นใหญ่เด้
นี่ต้นละ55 บาท
ต้นใหญ่
อันนี้ขนาดต้น
ต้นใหญ่กว่าเด้
เท่านี้ นะจ๊ะ อันนี้จะเอาไป2 ต้น พี่ก้าบอกเอา2 ต้น ต้นหนึ่ง น่าเอา4 ต้นเลยนะคะ เงาะโรงเรียน ต้นละ55 บาท นี่ต้นทุเรียนนะคะ120 บาท อันนี้ขนุน พันทวาย3ฤดูต้นละ60 บาทนะคะ เดี๋ยวเอาต้นหนึ่ง อันนี้ขนุนพัน ขนุนทองมาเลต้นละ55 บาท เอาไปต้นหนึ่ง นี่ค่ะ เลือกตั้งไว้ อย่างละต้นมีหลายพันชื่อพัน มีหลายชื่อ อันนี้เพชรราชา65เอาต้นหนึ่ง อันนี้พันเพชรดำรงนะคะต้นละ70 บาท เอาต้นหนึ่ง เลือกก่อน อันนี้ต้นมังคุดนะคะต้นละ60 บาท เดี๋ยวเลือกก่อน ได้แล้วนะคะ เอาไปหนึ่งต้นต้นมังคุด เนาะนี่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ โซนนี้จะเป็น ไซส์เล็กลงมาหน่อยราคา25 30 35นะคะ มีต้นลำดวนดอกจำปูนจำปีชำ40มีมะขวิดด้วยนี่ต้นละ20 บาท เป็นชื่อพันธุ์ที่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ หอม7ชั้น35 บาท บุปผา ลำไฟ ชื่อไม่ค่อยคุ้นเลยนะ คุดน้ำบุตร นิรันยิกา แก้วมุกดา40โอ้ยมาดูต้นอะไรมั่งนะคะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นพวกไม้ประดับ เยอะเลย เดินดูกันนะคะ เอ้ยอันนี้ดอกกาหลง ต้นละ20 บาท เป็นแบบนี้เหรอ เฮ้ยทำไมเรา คุ้นจัง ใบเหมือน ผีเสื้อ <laughs> ชื่อดอกกาหลงเหรอต้นแบบนี้ หูกระจงเขียว นี่ นี่เป็นพวกแบบต้นไม้ประดับนะคะ อันนี้60 บาท อันนี้ต้นละ110 บาท หูกระจงด่างทับทิม โอ้ยหนาๆต้นละ15 บาท เอาสัก 2-3 ต้น อันนี้ต้นไม้ยางนา มีเชื้อเห็ดเพาะ ต้นละ30ใครต้องการต้นยางนะคะ ต้นละ30 บาท ต้นไม้ใหญ่ อันนี้ไม้สักทอง ไม้สักทอง8 บาทเองเหรอ ใช่เหรอ ไม่ถูกจังอะ ประดู่ถุงเล็ก นี่ก็8 บาท ก็ถูกดีแฮะ ตะเคียนทอง10 บาท บุญนาค35นี่ต้นผักหวานนะคะ นี่ต้นละ100ต้นผักหวานนี่ เอาอีกต้นหนึ่งเหรอแม่
เอาอีกต้นนึง
อ่ะ
หวานก่อน
ผักหวาน
หวานต้นละร้อย
ผักหวาน
ที่เขาซื้อนั่นน่ะ
หมดตังค์ไหม
เอาอีกร้อย
โอ้มนะกูเฮ็ดโหโลดถ้าเราได้ตัดจะกินไม่กินไม่ได้
จ้า
ถ้าเราตัดคือมันยากโป้ง
ต้องตัดเนาะ
ขั้นตัดดู
ตัดให้ต่ำๆไว้ให้พอเก็บไว้
ตัดให้มันแตกยอดขึ้น
นี่ โอ้ได้จักอย่างไม่รู้
หว่าเข้าไป10 ต้นเลยหมด
ฮะ ต้นเท่าไหร่
10 ต้นเลยต้นละ10 บาท
โอ้ถึกใจเพิ่นเนาะคักหลาย ต้นมักว่าพี่กาชอบ เอาหน่ะมักน้อยหน้า
มันอันนั้นใดมันนุ่ยใหญ่ที่ใดมาว่าอันนี้
จ้ะ ไม่ใหญ่เอ้ยล้มแล้วระวัง
ตายยากหรอกพวกนี้
ลองนับถุงสิกี่ถุงนะ
หลายถุงอยู่20 ถุง
นี่นะคะ รวมทั้งหมด 1,800 บาท
จ้า
ราคาส่งแล้ว
ครับ
อลิส
อะไรมากันมันบ่
อ่ะ
ไปจ่ายตังค์ยัง
เรียบร้อย จ่ายตังค์ก่อน ชำระเงินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โปรโมทร้านมายาย
ผมจะลองหมักทุเรียนซะก่อน
โปรโมทร้าน ร้านลุงแดง
จ้า
ลุงแดงพันไม้
ร้านลุงแดงพันไม้
ถ้าผมปลูกติดแต่ผมจะมาเอาน้ำใหม่ดอกทุเรียนนะ ผมไปลองทดลองปลูกมันก่อน
อันนี้ที่อยู่นี่อยู่ตรงไหนจ๊ะยาย
บ้านห้วยยางอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
จ้ะ มีเบอร์ลุงบะเบอร์
นี่สิ
โทร
082
นี่ดิ
แล้วก็จะเอาเบอร์โทร
082-1111606 ลุงแดงนะคะ แล้วก็ลูกสาวลุงแดง 064-195-1791 นะคะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ แต่ร้านก็เข้ามาลึกอยู่เหมือนกัน จากปากถนนนู่นเข้ามานี่6 กิโล
แล้วก็เริ่มปั๊มน้ำมันพีที
นี่
ข้างปั๊มน้ำมันพีที เข้าแลนมาทางที่มันที่ทางซ้ายมือมันที่นี่สวนลุงแดงสาขา3
อ๋อสาขา3มีอีกจ้ะ
จ้า สาขา2อยู่บึงกาฬ
อืม
ค่ะ กลับกันแล้วนะคะ พบกับมดในคลิปต่อไป คลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ